หลายครั้งนะครับเรามักจะคิดว่าถ้าเราอยากจะสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีโลโก้แบรนด์เยอะๆมีสีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแต่มีอยู่แบรนด์หนึ่งครับที่เกิดจากความเชื่อที่ว่าการมีแบรนด์ที่ดีที่สุดคือการไม่มีแบรนด์เลยแบรนด์แบรนด์นี้มีชื่อว่า MUJI ครับแบรนด์สไตล์มินิมอลจากประเทศญี่ปุ่นที่หลายๆคนเป็นสาวกนะครับแต่เบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จของ MUJI คืออะไรเบื้องหลังความคิดเหล่านี้ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จไปไกลระดับโลกได้มีอะไรบ้างทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆและมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ตอนนี้คุณอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำนะครับธุรกิจรุ่นพี่ที่เราเชื่อว่าเขาน่าจะผ่านการตัดสินใจการคิดการทำการตลาดที่ดีมาไม่น้อยถ้าเราได้เอาบทเรียนเหล่านั้นครับมาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีครับฉะนั้นก่อนไปฟังวันนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับแบรนด์ที่เราจะเอามาเล่าวันนี้นะครับเป็นแบรนด์มินิมอลสัญชาติญี่ปุ่นครับที่มีความเชื่อว่าแบรนด์ที่ดีที่สุดคือการไม่มีแบรนด์ครับคนเราหลากหลายคนร้อยพ่อพันแม่นะครับไม่มีอะไรการันตีได้ว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาสีที่เราชอบจะเป็นสิ่งที่คนอื่นชอบเหมือนกันนี่คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ที่มีชื่อว่า MUJI ครับ MUJI นะครับหรือในภาษาอังกฤษครับมี tagline ว่าแบรนด์ no brand ครับหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่มีแบรนด์ฮะแบรนด์ MUJI เป็นแบรนด์ที่กล้าถึงขนาดที่ตัดโลโก้ตัวเองออกจากสินค้านะครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติคุณเห็นของที่บ้านเพื่อนครับกำลังใช้อยู่เนี่ยหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้านะครับ slipper รองเท้านะฮะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณเห็นแล้วบอกว่ามันสวยจังเลยคุณหาโลโก้ทั้งตัวครับหาให้ตายยังไงก็จะหาไม่เจอแต่ถึงแม้ว่าจะวาง position แบรนด์ไว้ขนาดนี้นะครับคุณเชื่อไหมครับว่า MUJI เป็นแบรนด์ที่ได้รับความ loyalty หรือว่าความจงรักภักดีจากลูกค้าในระดับที่สูงมากครับความ loyalty หรือว่าความจงรักภักดีเนี่ยนะครับนั่นก็คือลูกค้าซื้อไปแล้วอยากจะกลับมาซื้อซ้ำอีกเอาตัวเองมากลายเป็นสาวกครับแล้วก็ชวนคนอื่นๆเข้ามาเป็นสาวกในแบรนด์นี้ด้วยเหมือนกันแบรนด์ที่เราเรียกกันติดปากว่า MUJI ครับจริงๆแล้วมีชื่อเต็มนะครับมาจากคำว่ามูจิรูชิเรียวฮินครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าไม่มีแบรนด์หรือว่า no brand นั่นเองครับจุดเริ่มต้นของ MUJI นะครับเกิดจากในช่วงที่ญี่ปุ่นครับกำลังเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะครับเป็นวิกฤตค้าปลีกในประเทศญี่ปุ่นครับห้างสรรพสินค้าทั้งหลายในญี่ปุ่นครับกำลังตกอยู่ในสภาวะสงครามราคาครับตกอยู่ในสภาวะที่ทุกคนกลืนไม่เข้าขายไม่ออกเพราะสมัยนั้นครับตอนแรกเนี่ยอาจจะมีแค่ไม่กี่ร้านนะครับที่เป็นร้านขายของชำเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆแต่พอเริ่มขยายใหญ่ขึ้นครับเริ่มมีห้างสรรพสินค้าจากเมืองอื่นมาเปิดในเมืองนี้เริ่มมีการขยายสาขาจากเมืองนี้ไปเมืองนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือมันเริ่มแข่งกันครับและห้างสรรพสินค้าแต่ละห้างที่แข่งกันเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากตัดราคา การตัดราคานี่เองครับทำให้แต่ละเจ้านะฮะอยู่ในสภาวะที่ได้กำไรน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับบางเจ้าเนี่ยขายไปแทบจะได้แค่ทุนคืนด้วยซ้ำไปทำให้ตอนนั้นครับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นนะฮะคือผู้เล่นแต่ละรายในตลาดครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับหรือว่าคนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เลือกที่จะตัดคุณภาพของสินค้าครับคือผลิตสินค้าในคุณภาพที่ต่ำลงครับจะได้สามารถที่จะขายในราคาที่ถูกลงได้ตอนนั้นเองครับที่คุณเซจิซึซุมินะครับประธานห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่าเซจูเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่กำลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้เช่นกันนะครับเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้ครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับทุกคนเนี่ยก็จะตายกันหมดครับตัวเองเนี่ยก็จะตังหมดนะฮะแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการธุรกิจต่อไปได้จึงเป็นไอเดียครับที่เขาจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ห้างสรรพสินค้าของเขาเองจะได้มีความแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดครับแล้วเขาก็มีความตั้งใจว่าแบรนด์แบรนด์นี้นะครับจะไม่ทำการลดแลกแจกแถมผลิตสินค้าคุณภาพต่ำออกมาเพื่อตัดราคาแต่จะผลิตของดีมีคุณภาพไปให้คนใช้อย่างไรก็ตามครับความเชื่อของเขานะครับเขาไม่ได้เชื่อว่าเขาเนี่ยอยากจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาให้ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดนะครับมีการบอกต่อเต็มไปหมดเลยไม่ได้คิดอย่างนั้นครับแต่เขาต้องการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับตามหลักคิดความเรียบง่ายครับแต่เป็นความเรียบง่ายที่ต้องมีคุณภาพดีด้วยนั่นทำให้ MUJI ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับโดยครั้งแรกนะครับแรกเริ่มเดิมทีที่ MUJI ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาเนี่ยมีสินค้าอยู่จำนวน สี่สิบ รายการด้วยกันฮะซึ่งเขาเอามาวางขายในร้านของเขานะครับแล้วก็ส่งไปขายในห้างอื่นๆด้วยและคุณเชื่อไหมครับว่าหนึ่งในสี่สิบรายการสินค้านี้นะครับมีอยู่อย่างนึงครับที่เป็นที่กล่าวขานกันอย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือจักรยานของ MUJI ฮะจักรยานคันนี้นะครับ MUJI นำเข้าวัสดุนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมาจากประเทศไต้หวันครับเอามาประกอบในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเขาคัดเลือกมาเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นต่อฟังก์ชันมาตรฐานครับนั่นก็คือไม่ต้องมีอะไรคิดเยอะครับไม่ต้องมีการทดเกียร์ไม่ต้องมีการเปลี่ยนเกียร์มีนู่นนี่นะฮะเอาแค่ของที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับจักรยานแล้วก็ไม่ต้องดีไซน์อะไรให้มันหรูหราโออานะครับเพียงแค่สร้างจักรยานขึ้นมาให้ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันกับคนใช้ก็พอแล้วดังนั้นนี่แหละครับคือที่มานะฮะที่ MUJI เนี่ยตอนนั้นครับเน้นไปว่าจักรยานคันนี้ครับจะเน้นไปที่กลุ่มผู้หญิงในประเทศญี่ปุ่นครับดังนั้นเขาเลยเริ่มที่จะโฆษณานะครับลงโฆษณาในนิตยสารของผู้หญิงฮะแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งนี้เองครับทำให้แบรนด์ MUJI เนี่ยเริ่มเป็นที่จดจำนะครับเริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นในเวลาต่อมาถัดมาเพียงแค่สามปีครับก็คือสามปีที่ตั้งแต่ก่อตั้ง MUJI ขึ้นมานะครับ MUJI ขยายรายการสินค้านะครับจากสี่สิบอย่างครับขึ้นมาถึงเจ็ดร้อยยี่สิบอย่างครับก็คือขึ้นมาเยอะมากนะฮะมีสินค้าหลากหลายประเภทมากๆโดยสินค้าทุกประเภทครับก็จะออกแบบมานะครับโดยยึดหลักของความมินิมอลครับของความเรียบนะครับไม่ต้องมีความหรูหราอะไรครับไม่ต้องมีฟังก์ชันที่เวอร์วังอะไรแค่เป็นของที่คนเนี่ยซื้อไปใช้แล้วใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็พอแล้วตอนนั้นเองครับในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ย MUJI เริ่มเปิดช็อปของตัวเองครั้งแรกนะครับที่เมืองโอยาม่าครับหลังจากที่มีรายได้ในกิจการนี้นะฮะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเยนครับและหลังจากนั้นอีก หก ปีต่อมานะครับ MUJI ก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะแยกแบรนด์นี้ออกมาครับจากบริษัทที่เป็นบริษัทแม่ครับบริษัทที่เป็นเจ้าของห้างเซยูครับแล้วก็ออกมาตั้งเป็นบริษัทใหม่นะครับที่มีชื่อว่าเรียวฮินเคคาคุจำกัดนะฮะหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในประเทศญี่ปุ่นนะครับเริ่มมีคนรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นครับเริ่มมีคนชอบมากขึ้นนะครับชอบในความเป็นมินิมอลครับชอบในฟังก์ชันต่างๆที่มันใช้งานได้ดีเนี่ยตอนนี้ครับฐานผู้ใช้ในประเทศญี่ปุ่นเขาเริ่มแข็งแรงแล้วทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ MUJI ตัดสินใจที่จะเดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกและประเทศที่ MUJI เลือกที่จะไปนะครับนั่นก็คือประเทศอังกฤษครับโดยปีนี้ฮะก่อนที่จะขยายไปประเทศอังกฤษ MUJI ได้ออกผลิตภัณฑ์นะครับอีกลายหนึ่งฮะนั่นก็คือลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับนั่นก็คือลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็เครื่องแต่งกายนะครับเพื่อให้มันหลากหลายมากขึ้นแล้วก็มาอยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของแบรนด์ MUJI นะครับยังออกแบบอยู่ภายใต้หลักการความคิดเดียวกันนะฮะนั่นก็คือหลักความคิดที่ว่า less is more ครับนี่คือหลักการดีไซน์ของ MUJI เพราะ MUJI เชื่อว่าสินค้าแต่ละอย่างที่ตัวเองผลิตขึ้นมานั้นนะครับสามารถทำหน้าที่ได้ดีในตัวของมันครับเช่นแก้วน้ำนะครับมันทำหน้าที่ในการเป็นแก้วน้ำครับใส่น้ำได้ดีที่สุดส่วนอย่างอื่นครับอย่างเช่นหมอนรองคอนะครับมันก็เป็นหมอนรองคอที่ออกแบบมาให้เป็นหมอนรองคอที่ดีที่สุดไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องคิดอะไรไปล้ำไปกว่านั้นนะครับว่าต้องมีดีไซน์ที่แปลกประหลาดยังไงหรือให้มันล้ำไปกว่านี้ยังไงครับเพราะสิ่งที่เขาตั้งใจนะฮะนั่นก็คือให้มันทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดและการดีไซน์ครับก็คือออกแบบดีไซน์นะครับในรูปแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรให้มากที่สุดครับ less is more ครับออกแบบตกแต่งมันให้น้อยที่สุดเพราะสินค้าแต่ละอย่างอุปกรณ์แต่ละชิ้นครับมีหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยด้วยดีไซน์ของมันได้ดีอยู่แล้วและปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจนะครับแบรนด์มินิมอลแบบนี้ครับแบรนด์ที่ไม่ยอมปักโลโก้ตัวเองไม่ยอมตีตาตัวเองนะครับเข้าไปอยู่ในสินค้าคุณว่าเขาจะมียอดขายเท่าไหร่ครับเฉลยนะครับปีที่แล้วทั้งปีครับแบรนด์ MUJI นะครับมีรายได้ทั้งหมด สี่แสนสามหมื่น ล้านเยนครับหรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวของแบรนด์มินิมอลที่มีชื่อว่า MUJI ที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ฮะที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอย่างแรกนะครับนั่นก็คือทุกครั้งที่เราเล่นเกมครับเราต้องรู้ว่าเราต้องถอยเมื่อไหร่เกมนี้จะมีจุดจบเป็นยังไงเหมือนอย่างเช่นตอนที่ห้างซียูกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับทุกคนอยู่ในสงครามราคาถ้าทุกคนเนี่ยฝืนเล่นต่อไปครับยังไงปลายทางก็คือทุกคนแพ้อยู่ดีปลายทางก็คือทุกคนเงินหมดอยู่ดีแต่หลายครั้งครับพอเราเข้าถึงสถานการณ์แบบนั้นพอเข้าตาจนแบบนั้นเรากลับไม่เลือกที่จะทำอะไรครับเรากลับทำแบบเดิมต่อไปเรื่อยๆโดยคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะดีขึ้นมาได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาครับเพราะเขาเลือกที่จะสร้างแบรนด์แบรนด์ใหม่ขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งในสงครามราคาจนกลายมาเป็น MUJI อย่างทุกวันนี้ครับซึ่งก็จะลิงก์มาสู่ข้อที่สองนะครับที่เป็นบทเรียนที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่คิดที่จะทำอะไรครับกลัวการลองทำอะไรใหม่ๆนะครับให้เราคิดเสมอครับให้เราจำไว้ขึ้นใจเลยว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกเรานะครับ ว่าการทำซ้ำๆแบบเดิมครับแล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่เนี่ยคือการกระทำของคนโง่นั่นก็คือถ้าเราทำทำไปนะครับเราเห็นอยู่แล้วว่าจริงๆทำไปแบบนี้เนี่ยมีแต่จะขาดทุนมีแต่จะถอยหลังเข้าคลองแต่เราเลือกที่จะไม่ทำอะไรครับเพราะเราคาดหวังว่าเดี๋ยวเราทำไปแบบนี้วันหนึ่งมันจะดีขึ้นแบบนั้นครับมีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดนี่คือคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับแต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือลองคิดอะไรใหม่ๆครับคิดอะไรที่มันแหวกแนวลองทำอย่างอื่นครับในเมื่อทำแบบเดิมเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่ามันจะไม่นำไปสู่หนทางที่ประสบความสำเร็จครับทำไมคุณไม่ลองคิดอะไรใหม่ๆล่ะแล้วก็อย่างที่สามนะครับนั่นก็คืออย่างที่สำคัญที่สุดครับก่อนที่คุณจะทำสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าสร้างบริษัทขึ้นมาเนี่ยคุณรู้หรือยังว่าเป้าหมายของคุณคือคุณอยากจะไปขายใครเหมือนอย่างเช่นตอนที่ MUJI อยากจะออกแบบจักรยานครับในขณะที่ตลาดจักรยานนะครับมีการแข่งขันกันสูงมากเลยมีการใส่ฟังก์ชันใส่เกียร์ใส่เบรกแบบต่างๆใส่นวัตกรรมล้ำๆเข้าไป MUJI กลับเลือกที่จะถอดทุกอย่างออกครับใส่เพียงแค่ฟังก์ชันพื้นฐานออกแบบให้มินิมอลที่สุดเพราะเขารู้ว่าคนที่เขากำลังจะไปจับตลาดครับคือกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้หญิงของประเทศญี่ปุ่นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องเกียร์เรื่องอินโนเวชันนวัตกรรมอะไรแต่เป็นคนที่แค่อยากจะได้จักรยานเพื่อปั่นไปปั่นมาและมีความสวยงามเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ MUJI สอนพวกเราไว้นะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับคุณอาจจะกำลังสนใจเรื่องราวอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือเรื่องราวของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Nudie Jeans ครับกางเกงยีน Nudie นะครับในขณะที่คนอื่นเนี่ยอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับไม่ว่าจะเป็นลีรีวายนะครับหรือว่าแรงเลอร์อายุเป็นร้อยปีทั้งนั้นครับเป็นตลาดกางเกงยีนที่มีเจ้าตลาดอยู่แล้วครับถ้าเป็นเราเราคงไม่อยากจะลงไปแข่งแต่ Nudie Jeans ครับแบรนด์ที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยตีตลาดขึ้นมาได้อย่างน่าชื่นชมนะครับกลายเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามขณะที่แบรนด์อื่นครับขายกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ Nudie Jeans ขายไปถึงหลักหมื่นครับความสำเร็จของเขาคืออะไรถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment นะครับสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างตัวตนขึ้นมาครับเขาจะได้มีไอเดียอย่างเช่นแบรนด์ MUJI เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้กันนะฮะและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ